โอ้โหเมื่อวานนะครับให้3ตัวนะครับมาตัวเดียวเลยนะครับผมโอ้โหยับนะครับผลงานเมื่อวานนี้ก็ต้องยอมรับสภาพจริงๆนะครับนะตัวแรกนะครับแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับสโต๊กซิตี้นะครับพบทางด้านพีมัตนะครับบอลคู่นี้นี่ผมให้อยู่ที่ทางด้านสโต๊กซิตี้นะครับก็จบกันไปแบบไร้สกอร์ครับ0-0ครับพลาดเป้านะครับตัวที่2ครับเป็นทางด้านลีกเอิงฝรั่งเศสครับแซงเอเตียนครับพบทางด้านแรงนะครับคู่นี้ผมให้อยู่ทางด้านแซงเอเตียนครับจบเกมครับแซงเอเตียนชนะไปที่3-1ครับคู่นี้ครับเข้าเป้านะครับส่วนคู่สุดท้ายนะครับเป็นทางด้านพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับคู่ดึกครับไบรตันครับพบทางด้านอาร์เซนอลนะครับคู่นี้จบกันไปที่1-1ครับไม่ถึงฝั่งฝันครับในเรื่องของทางด้านสกอร์บนนะครับก็พลาดเป้ากันไปนะครับเข้าตัวเดียวนะครับเข้าแซงเอเตียนะครับแล้วก็พลาด2นะครับมาคู่ preview วันนี้เลยดีกว่าครับไม่รอช้านะครับในส่วนท่านใดครับที่อยากจะเข้ากลุ่มเข้าชมรมฝากไว้ด้วยครับผมบ้านเขียวครับ CH09 นะครับมี at sign นำหน้านะครับคู่ preview ครับวันนี้ไปที่ทางด้านนะครับศึกแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษครับแมวดำครับแมวแมวนะครับซันเดอร์แลนด์ครับทีมอันดับ 4 ของตารางครับพบทางด้านนะครับปอร์ตสมัธครับทีมอันดับ 21 ของตารางครับคิกออฟในเวลา 4 ทุ่มบ้านเราครับเกมล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านครับซันเดอร์แลนด์ครับเปิดบ้านเอาชนะทางด้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไปที่2-1ครับในส่วนของทางด้านปอร์ตสมัธนะครับเปิดบ้านครับเอาชนะทางด้านสวอนซีครับไปที่4-0ครับความพร้อมก่อนลงสนามวันนี้ครับของทางด้านเจ้าบ้านครับซันเดอร์แลนด์ครับวันนี้จะมาเล่นเกมรุกเต็มสูตรเลยครับ 3-4-3 ครับก็นำโดยทางด้านแพทริกโรเบิร์ตครับวิสันอิซิดอร์ครับเซอร์มาเยนด้านะครับเป็นตัวจบสกอร์ในแดนบนครับในส่วนแผงกลางวันนี้ก็จะมีทางด้านโจเบลลิงแฮมนะครับเป็นตัวเชื่อมเกมนะครับปอร์ตสมัธทีมเยือนวันนี้ครับแผงกลางก็จะมีทางด้านแคลัมแรงนะครับจอห์นเมอร์ฟี่นะครับเป็นตัวเชื่อมเกมครับส่วนทางด้านหน้าเป้าก็จะใช้งานทางด้านโคบี้บิชอปนะครับเป็นตัวจบสกอร์ในแดนบนครับสถิติการเจอกันครับต้องย้อนในปี 2022 ครับเป็นเกมการแข่งขันของทางด้านลีกวันนะครับก็เล่นในบ้านของทางด้านซันเดอร์แลนด์นะครับซันเดอร์แลนด์เอาชนะทางด้านปอร์ตสมัธไปที่1-0ครับลูกเกมวันนี้นะครับต้องยอมรับว่าซันเดอร์แลนด์นี่เหนือกว่าทางด้านปอร์ตสมัธนะครับต้องเร่งเก็บแต้มนะครับมีลุ้นนะครับในการเลื่อนชั้นนะครับไปสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับในฤดูกาลหน้านะครับค่าเฉลี่ยนะครับในการยิงประตูทั้ง2ทีมครับ 2.83 ลูกต่อเกมนะครับก็ถือว่าเป็นโมเมนตัมนะครับที่ดีนะครับในเรื่องของการจบสกอร์นะครับรวมกันถึง3ประตูนั่นเองนะครับคู่นี้ผมให้เลือกเชียร์ทางด้านบนๆครับ เชื่อว่าเกมวันนี้นะครับจะเกิดสกอร์รวมกันครับ3ประตูนะครับก่อนจากกันไปนะครับผมฝากไว้อีกครั้งหนึ่งครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับให้กำลังใจด้วยนะครับแล้วมาเจอกันใหม่นะครับใน EP ต่อไปครับขอบคุณมากครับ